ขอน้ำแบบ วันนั้นหน่อยสิ
น้ำแบบวันนั้น น้ำอะไรวะ
เอา ก็ น้ำดึงถังไง
ดึงดัง
น้ำดึงดัง
ข้าอยากตื่นตัว รู้สึก ง่วงๆไม่ตื่นมาหลายวันแล้วอะ
อาจีแกตื่นตัวเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วอาจีไม่ได้ตื่นตัวนานแค่ไหนอ่ะ
อืมก็ หลายวันแล้วนะ
ตอนเช้าก็ไม่ตื่นอ่ะ
ไม่ตื่นก็ รู้สึกง่วงๆ แล้วสิ ขอน้ำหนึ่งแดดให้หน่อย
ผมแจกให้กับอาจีหน่อยสิ
นี่ น้ำดึงดังของนาย
ขอบใจนะ
อันนี้เขาจะแปลว่าน้ำดึงดัง
ชื่นใจมาก
ตามสบาย กินจัดจับ
ไหนละจ้า
ทำอะไรอ่ะ จะอาบน้ำเหรอ น้ำขอโทษนะ เชื่อว่า ข้าขอโทษ
โอ้อาชีนี่มันยุค ห้าจี แล้วไม่มีใครเขาถือกันแล้วข้ายังไม่ถือเลย
เชื่อว่าอย่าอย่าเชื่อว่า เชื่อว่า ว่า ทำแบบนี้จริงๆนะ
ไหนบอกว่ากินน้ำหนึ่งดั่งแล้วมันจะหนึ่งดั่งไง มันจะหนึ่งดั่งเลย